อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ อัลฮัมดุลิลละห์พบกันอีกครั้งนะครับ กับทีวีร็อฟฮานนะครับในช่วงของกำลังใจนะครับและวันนี้นะครับผู้ที่จะมามอบกำลังใจดีๆนะครับให้กับพวกเรานะครับก็คือท่านอาจารย์บรรจงบินกาซันนะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์
ครับ
เมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับเราพูดถึงการสร้างโลก
ครับ
การสร้างมนุษย์
ครับ
แล้วก็การดำรงชีวิต
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นกำลังใจที่ดีถ้าผู้ฟังได้มีโอกาสได้ฟังนะครับเพราะว่า สามารถที่จะไปใช้ในชีวิตจริงได้แล้วก็เป็นดำรัสของพระเจ้านะครับแล้วก็แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
นะครับทีนี้โลกก็ดำเนินมาได้ระยะหนึ่งแล้วที่เราพูดถึงกันใช่ไหมครับ
ครับ
ครับยุคที่เราอยู่นะครับอาจารย์ มีคำกล่าวว่าเป็นยุคสุดท้าย
อือฮึ
ความหมายเป็นยังไงครับเพราะว่าพอคนฟังบางทีเอ๊ะเพิ่งเกิดมาอย่างเงี้ยมันยุคสุดท้ายแล้วมันยังไงครับอาจารย์
เมื่อ30ตอนที่แล้วเราก็พูดไปถึงเรื่องของการสร้าง
ครับ
ซึ่งเป็นการเริ่มต้นสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็มันเป็นการเริ่มต้นที่มีวัตถุประสงค์
ฮัมดุลิลละห์
ที่เราได้คุยกันไปไม่ว่าจะเป็นการสร้างโลกหรือการสร้างมนุษย์
ฮัมดุลิลละห์
ทีนี้
ชอบมากเลยครับมีวัตถุประสงค์
ครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อการสร้างมีวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับ การสิ้นสุดมันก็จะเป็นต้องมีวัตถุประสงค์
ฮัมดุลิลละห์
นะครับแล้วก็สิ่งถูกสร้างทั้งหลายเนี่ยนะครับเมื่อมันถูกสร้างขึ้นมาแล้ว มันไม่ถาวร
อืมครับ
วันหนึ่งมันก็จะต้องสิ้นสุดลง
ครับ
มีแต่องค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับที่เป็นสิ่งถาวรเป็นสิ่งที่นิรันดร์และพระองค์จะดำรงอยู่ตลอดไป
อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้างมามันก็มีจุดจบแล้วก็แต่ละจุดจบของ สรรพสิ่งเนี่ยมันก็ต่างกันไป
ครับ
ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างมา
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นพวกมดแมลงหวี่
ครับ
อายุมันก็สั้น
อืม
นะครับแค่เพียง 10-15 วัน
ครับ
นะครับมันก็จบชีวิตลงไปละ
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นสัตว์ที่ใหญ่ไปกว่านั้นอย่างเช่นช้างก็อาจจะมีอายุยืนยาวนะเป็นร้อยปี
อืมครับ
ไดโนเสาร์อาจจะหลายร้อยปี
อืม
นะครับมนุษย์เราก็เช่นกันนะครับอย่างมากที่สุดก็ไม่เกิน120 ปีซึ่งจะหาน้อยละ
อืม อัลฮัมดุลิลลาห์
นะครับเมื่อวานก็ไปละหมาดญะนาซะห์มานะครับมาหยัดก็อายุ100
อา
ปีซึ่ง
อัลฮัมดุลิลลาห์ก็ตอนนี้ได้ยินข่าวนี่ก็อายุเยอะๆกันอยู่นะฮะ
ใช่ครับเพราะว่า
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์
มนุษย์เนี่ยมี วิทยาการทางด้านโภชนาการ
ครับ
ด้านการแพทย์ที่ดีก็สามารถที่จะ ยื้ออายุเอาไว้ให้อยู่ยาวนานได้แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าวิทยาการจะเจริญก้าวหน้าอายุขัยของมนุษย์ก็มีอันต้องสิ้นสุดลง
อืม ครับ
นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับโลกเราเนี่ยแม้ว่ามันจะมีขนาดใหญ่แต่ว่ามันก็มีอันต้องสิ้นสุดนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งถูกสร้างอย่างหนึ่ง
อืม
เพียงแต่ว่าโลกเนี่ยมันมีขนาดใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นอายุมันก็ต้องยาวนานก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
อืม
นะครับยังมีดาวดวงอื่นจักรวาลอื่นๆนะครับ
อืม
กาแล็กซี่ซึ่ง
ครับ
กว้างใหญ่ไพศาลวันหนึ่งมันก็ต้องมีจุดจบ
ก็ไม่ใช่เฉพาะโลกนะ
ไม่ใช่เฉพาะโลกอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องจบลงนะครับเพราะว่าเราได้ทรงวางกฎเอาไว้
ครับ ครับ ครับ
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาแล้วต้องมีการดับสลาย
ครับ
ดังนั้นเราก็สามารถที่จะคุยได้ในเรื่องของชีวิตเนี่ยคนเราก็เกิดมาก็ต้องมีเรื่องของการเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมีการแก่มีการเจ็บมีการตาย
ครับ ครับ
ก่อนจะถึงจุดสิ้นสุดชีวิตเรานะครับทุกคนก็ต้องเริ่มแก่บางทีอาจจะไม่ได้แก่
อืม ครับ
นะครับ
พูดแก่เบาๆก็ได้ <laughs> ครับ
แต่ว่าทุกคนก็ต้องเจ็บ
ครับ
นะครับมันเป็นกฎที่ถูกวางเอาไว้แล้วเพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่า ก่อนจะถึงความตายเนี่ยนะครับทุกคนจะได้เตรียมตัวเอาไว้
ครับ
เพราะว่าเมื่อมีแก่แล้วมีเจ็บแล้วนะครับแล้วต้องมีตายซึ่งหนีไม่พ้น
ครับ
อันนั้นก็จำเป็นที่ต้องมีการเตรียมตัวสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่า ก่อนจะถึงวันสิ้นสุดควรจะต้องเตรียมตัวเพราะว่าเราเกิดมาอย่างมีวัตถุประสงค์ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาอย่างมีวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นการสิ้นสุดก็ต้องมีวัตถุประสงค์
อืม ครับ อืม
วัตถุประสงค์นะครับเราก็รู้ได้จาก ของการสิ้นสุดเนี่ยนะครับ เรารู้ได้จากวัตถุประสงค์ของการสร้าง อัลลอฮ์สร้างเรามาเนี่ยมีวัตถุประสงค์หนึ่ง
อืม ครับ
เพื่อที่จะทดสอบเรา
ครับ
นะครับคราวนี้เมื่อทดสอบเราแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่มีวันประกาศผลสอบ
อืม
นะครับถ้าเราเรียนหนังสือแล้วไม่สอบแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วไม่มีการประกาศผลสอบเนี่ย
ครับ
เราก็จะไม่รู้ว่าใครมีความรู้มากน้อยขนาดไหน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น การสิ้นสลายของทุกสรรพสิ่งนะครับก็เหมือนกับวันประกาศผลสอบ
ครับ ครับ
นะครับโลกจะต้องแตกสลาย
ครับ
มนุษย์จะต้องถูกทำลายหมดแล้วก็จะต้องถูกฟื้นคืนชีพขึ้นเพื่อที่จะ ไปดูผลสอบของตัวเอง
อืมครับ
ว่าในขณะที่ ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างจะสิ้นสลายรวมทั้งตัวเองเนี่ยนะครับตัวเองได้ทำอะไรเอาไว้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคัมภีร์กุรอานก็กล่าวชัดนะครับว่าอัลเลาะห์จะทรงดูว่าใครได้ทำการงานที่ดีเอาไว้
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเราไม่รู้เท่านั้นเองแต่มันต้องมีแน่เพราะถ้าหากว่าไม่มีวันสิ้นโลกไม่มีวันฟื้นคืนชีพเนี่ยมนุษย์จะไม่ได้รับความยุติธรรมเลย
อืม อาใช่ อืม
เพราะบางคนเนี่ยทำดีเอาไว้
ครับ
แต่ยังไม่รับการตอบแทน
อาในโลกนี้
ในโลกนี้
ครับ
นะครับและบางคนเนี่ยนะครับก็ได้รับการตอบแทนอย่างไม่เหมาะสม
อื
บางคนทำความดีไว้มากมาย
มคือเหมือนประเคนให้เลย
นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างโทมัสอัลวาเอดิสันอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นผู้ผลิตหลอดไฟ
ครับ
ส่องสว่างทั่วโลกเนี่ย
ครับ
นะครับได้รางวัลโนเบลมา
อืม
นะครับแล้วก็ได้เงินอีกไม่กี่สตางค์ใช้ไม่ที่เมื่อไหร่ก็หมดละ
ครับ อะฮะ
นะครับหรือบางทีโอเคอาจจะได้มากก็จริงอยู่แต่ว่ามีชีวิตอยู่ใช้เงินไม่หมด
ครับ อาครับ
ดังนั้น การได้รับรางวัลเนี่ยมันก็ยังไม่เหมาะสม
อืม
กับความดีและประโยชน์ที่ได้ทำไว้
ครับ
นะครับหรือว่า ในทางตรงข้าม คนที่ทำชั่วไว้อาชญากรเนี่ย
อืม
นะครับฆ่าคนเป็นจำนวนมาก
ครับ
นะครับอย่างเช่นฆ่าล้างครัวหรือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
อืม
ถ้าหากว่าจะลงโทษโดยการขังมันก็ไม่ยุติธรรมเพราะไปทำลายชีวิตเขา
อืม ใช่ ใช่ไม่รู้จะกี่ชีวิตเลย
ชีวิตมันต้อง ชีวิตมันต้องต่อชีวิต
ครับ
ปัญหาก็คือว่าถ้าจะประหารชีวิต
ครับ
เราก็ ประหารชีวิตฆาตกรได้แค่ชีวิตเดียว
อืม
เราไม่สามารถให้ฆาตกรฟื้นขึ้นมาแล้วยิงเป้าหรือแขวนคอ
ได้อีก
นะครับตามจำนวนชีวิตที่เขาได้สังหารไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบนโลกนี้เนี่ยมันไม่มีความยุติธรรม
อืม
แต่เนื่องจากว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นพระนามของพระองค์ด้วยพระองค์เป็นผู้ที่ทรงยุติธรรม
มาชาอัลลอฮ์
นะครับเพราะฉะนั้นพระองค์ต้องบริหารความยุติธรรมโดยการให้ มีศาลพิพากษา
ครับ
ขึ้นมาในอีกโลกหนึ่งซึ่งเป็นโลกหลังความตายเพราะว่าโลกใบนี้เนี่ยบางทีมนุษย์ก็ไม่ได้รับความยุติธรรม
ครับ อืม
ศาลเองก็ตัดสินไปตามหลักฐานซึ่งบางทีอาจจะเป็นหลักฐานปลอมหลักฐานที่สร้างขึ้นมาหลักฐานเท็จก็ได้
อืม อืมตามสติของสมนุษย์
ใช่ครับดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้อง มีอีกโลกหนึ่งเพื่อเอาไว้ตอบแทน
ครับ อืม
มนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นความดีหรือว่าจะความชั่วมันจะต้องมี
อืม ครับ
สิ่งมีการตอบแทนถึงมนุษย์ถึงจะได้รับความยุติธรรมที่แท้จริง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการแสดงถึงคุณสมบัติแห่งความยุติธรรมของพระองค์ให้เป็นที่ประจักษ์
ครับ
นะครับ
ทีนี้อาจารย์ครับ เรารู้เนี่ยว่ามีการสร้างโลกแล้วก็มีการที่จะตอบแทนแต่เราจะเตรียมตัวยังไงคือมีเหตุการณ์อะไรยังไงที่จะให้มนุษย์เนี่ยได้ ต้องระวังตัวเลยไหมฮะ
เออ สำหรับมนุษย์นะครับพอเราไม่สบายขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องรู้ละ
อืม
นะครับว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเป็น จุดเริ่มต้นของการที่เราจะต้องถึงจุดจบ
อืม
บางทีนะครับวัยหนุ่มเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
แต่มันมีสัญญาณบางสัญญาณบ่งบอก
อืม
เช่นบิดมอเตอร์ไซค์ปึ้ง
อืม
130 140อันนี้ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าไม่ช้า
ครับ อืม อืม
เดี๋ยวก็ได้กลับไปหาพระองค์
ครับ
นะครับถึงจุดจบ การเจ็บป่วย
ครับ
ก็เช่นกันมันก็เป็นการบ่งบอกนะครับเพราะฉะนั้น
เตือน
ถ้าใครได้เจ็บป่วยปั๊บเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องนึกเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับเพื่อนของผมเนี่ย ในยุคที่เศรษฐกิจรุ่งเรืองเฟื่องฟูเนี่ย
ครับ
มีเงินมีทองเยอะตำแหน่งการงานสูงมีครอบครัวแล้ว
อืม อืม
แต่ยังเที่ยวเตร่
อา
สนุกสนาน
ยังใช้ชีวิต
นะครับ ยังใช้ชีวิต แบบวัยรุ่น
เต็มที่ทั้งที่วัยไม่ใช่แล้วแต่มีตังค์อะใช่ไหม
นะครับทั้งที่อายุ เกือบจะถึง60แล้วเนี่ยนะครับแต่เรายังทรงรัก
อืม อา
ครับโดยการทำให้ป่วยถึงเข้า ICU
อืม
พอเข้าห้อง ICU ปั๊บเนี่ยก็เริ่มคิดได้
อืม
นะครับก็ทำเดือนนี้อัลเลาะห์ยังทรงรักนะ
ครับ
คือการเจ็บป่วยเนี่ยบางครั้งอัลเลาะห์บอกว่าเนี่ย บอกให้รู้ว่ามนุษย์เนี่ยอ่อนแอ
อืมครับ
นะครับบางครั้งเนี่ยนะครับมันเป็นการเตือน
ครับ
นะครับถ้าใครคิดได้
ครับ
นะครับแม้ในห้อง ICU แล้วก็ออกจากห้อง ICU แล้วกลับตัว
ครับ
เข้าสู่เหล่าแทนที่จะไปเข้าไนท์คลับ
อาอัลฮัมดุลิลละห์
ก็แสดงว่าอัลเลาะห์เนี่ยยังทรงรัก
ครับ
นะครับสำหรับบางคนความเจ็บป่วยเนี่ยนะครับเป็นความเมตตาของอัลเลาะห์
ครับ ครับ
หลายคนอาจจะงงอะไรการเจ็บป่วยเป็นความเมตตาของอัลเลาะห์
<laughs> ใช่
เราต้องเข้าใจนะครับว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย ล้วนทำบาปด้วยกันทั้งนั้นนะ
อืมครับ
ไม่มีใครที่ไม่ทำบาป
ครับ
นะครับแล้วบาปเนี่ยมันถูกบันทึกเอาไว้
อืมครับ
และพระองค์ทรงยุติธรรมเนี่ยคนทำผิดทำบาปเนี่ยต้องถูกลงโทษ
อืมครับ
นะครับอาการลงโทษในโลกหน้าเนี่ยโอ้โหมันหนักหนาสาหัสมันยาวนาน
อื
นะครับอันนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับเขาไม่เคย
ม
ได้ทำผิดทำบาปอะไรมากมายหนักหนาแต่ว่าเขายังเจ็บไข้ได้ป่วยและคนยังสงสัย ยังไงมันก็ต้องมีการทำผิดนะ
อืม เหมือนทำไมเป็นคนดีนะแต่ทำไม โดนนู่นโดนนี่โดน
เพราะไม่มีใครหรอกครับที่บริสุทธิ์อัลลอฮ์ตอนนั้นที่บริสุทธิ์พระองค์จึงได้ให้เรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์
ครับ ตัว อา
นะครับอันนั้นถ้าเป็นมนุษย์แล้วมันมีข้อบกพร่องมีความผิดพลาดแม้ภายในใจโดยวาจาซึ่งบางทีเราไม่รู้ล่ะ
ครับ ซึ่งเราไม่รู้อืม
ครับอันนั้นการผิดเนี่ยมันจะเป็นต้องมีการลงโทษ
ครับ
ดังนั้นพระองค์ไม่ต้องการให้ไปถูกลงโทษในโลกหน้า
ครับ
ก็ให้มีการเจ็บป่วย ในโลกนี้ก็เป็นการชำระล้าง
อืม ครับ ครับ
บาปที่ทำเอาไว้เป็นบาปเล็กๆน้อยๆเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องไปถูกลงโทษในโลกหน้าซึ่งมันหนักสาหัสและก็ยาวนานกว่า
ครับ ครับ
นี่ก็คือความเมตตาของอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เรามีหลักคิดนะครับแม้เราเจ็บป่วยนะครับโดยที่ว่าเราไม่ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนทำไมเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าหากว่าเราคิดในแง่มุมนี้
ครับ ครับ ครับ
ว่าเราเคยทำผิดพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ครับ
บางทีนะในตอนเล็กๆเนี่ยเราอาจจะตะคอกพ่อแม่ นะครับ
โดยที่ในช่วงวัยนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไร
ใช่
นะครับ
แล้วมันผ่านมาแล้วเราลืม
อืม
หรือบางทีเราอาจจะไปโกงเพื่อนยืมตังค์เพื่อนแล้วไม่ใช้อะไรต่างๆเหล่านี้
อัลฮัมดุลิลละห์
นะครับเพราะฉะนั้น
ก็ต้องทบทวน
ก็ต้องทบทวน
ครับ
นะครับแล้วเราก็ ให้ความเมตตาโดยการที่ได้รับการลงโทษในรูปของการเจ็บไข้ได้ป่วยในโลกนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องมาถูกลงโทษในโลกหน้า
อัลฮัมดุลิลละห์
นี่ถ้ามองอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ
มันก็เข้าใจชีวิต
ครับ
ครับ
ทีนี้อันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของมนุษย์แล้วโลกเราอะฮะที่มันเก่าแก่มานานนะฮะอาจารย์
โล กเราก็เหมือนกันฮะ
แล้วมีอะไรที่จะเป็นสัญญาณ
มันมีก็ถ้ามนุษย์มีอาการเจ็บป่วยโลกก็มีอาการเจ็บป่วย
ครับ
นะครับอาการเจ็บป่วยของโลกเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับ
อืมน่าสนใจครับ
จาก ง่ายๆ
ครับ
คำว่า pollution
อืม
pollution ก็คือสภาพความสกปรก
ทุกวันนี้นะ ครับ
นะครับมี
ค่า PM อะไรต่างๆ
อากาศเสีย
<laughs>
น้ำเสีย
อืม
นะครับและความเสียหายต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้น
เพราะฝีมือมนุษย์
นะครับ ใช่เพราะฝีมือมนุษย์แล้วก็มันเป็นไปตามกฎของอัลลอฮฺที่ว่าวันหนึ่ง
อัลฮัมดุลิลละห์
นะครับจะต้องถูกทำลาย
อัลฮัมดุลิลละห์
เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีมาบอกความจริงแล้วเรื่องสัญญาณ ก่อนวันสิ้นโลกอาการของโลกก่อนจะสิ้นสลายเนี่ยมันมีอยู่ในคัมภีร์ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ทุกคัมภีร์เนี่ยก็จะพูดหมด
อา ครับ
นะครับทุกคัมภีร์ก็จะพูดหมด และสำหรับอิสลามเรานะครับเราก็บอกให้รู้ว่าก่อนใกล้ๆวันสิ้นโลกเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชาย
ครับ
นักร้องผู้หญิงเนี่ยจะมีจำนวนมากขึ้น
ครับ
นะครับการเข่นฆ่าจะมีมาก
ครับ
โดยที่ว่า คนที่ ถูกฆ่าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองถูกฆ่าเพราะสาเหตุอะไร
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้เตือนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหว
อืม
มากขึ้นซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับเราก็เห็นการเกิดแผ่นดินไหวมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในอินโดนีเซียในญี่ปุ่นในยุโรปแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้น
ครับ ครับ แล้วก็พี่น้องเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
นะครับ มันมีสัญญาณเล็ก
คนที่ไม่ได้รับข่าวอะนะครับ
ใช่มันมีสัญญาณเล็กมันมีสัญญาณใหญ่นะครับมีสองสัญญาณ
ว่ามีสัญญาณ ครับ
นะครับสัญญาณเล็กๆก็คือดอกเบี้ยจะแพร่ระบาดนะครับ
อืม
คนเห็นความชั่วแล้วก็ไม่สามารถยับยั้งความชั่วได้หัวใจของคนที่ดีมองเห็นความชั่วเมื่อแก้ไขไม่ได้ก็จะมีความรู้สึกว่าหัวใจสลายเหมือนกับเกลือที่ถูกละลายอยู่ในน้ำ
อืม
นี่เป็นสิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยมาบอกเอาไว้
ครับ ครับ
แล้วก็ในสมัยก่อนนะครับถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ อัลลอฮ์ได้วาง pattern การทำลายสังคมแต่ละสังคมเอาไว้ในรูปแบบที่เรียกว่าอัลลอฮ์จะให้ชุมชนหนึ่งเนี่ยมีความเจริญมั่งคั่ง
อืม
แล้วพอเจริญมั่งคั่งปั๊บนะครับ มนุษย์ก็จะหลงระเริง
อืม
พอหลงระเริงก็ละเมิดขอบเขต
อืม
พอละเมิดขอบเขตผิดศีลธรรมปุ๊บอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่งนบีมาเตือน
อืม
เมื่อส่งนบีมาเตือนด้วยคำพูดด้วยวาจาผู้คนไม่เชื่อ
ครับ
อัลลอฮ์ก็ให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
อื
นะครับเป็นสัญญาณเตือนอย่างเช่นนบีมูซา
ม อืม ครับ
โยนไม้เท้าลงไปแล้วกลายเป็นงู
อืมให้เห็น
นะ ให้เห็นอย่างนี้นะครับหรือว่านบีซอและห์เนี่ยครับเตือนแล้วคนไม่เชื่ออัลลอฮ์ก็ให้อูฐออกมาจากภูเขา
มาจาก
แล้วว่าบอกอย่าฆ่าอูฐเมื่อไปฆ่าอูฐเนี่ยเป็นการท้าทายอัลลอฮ์
อืม
คือการท้าทายนบีเนี่ย
ครับ
คือการท้าทายอัลลอฮ์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเตือนถึงขนาดนี้แล้วนะครับอัลลอฮ์นี่ก็จะทำลาย
อืม
เห็นไหมฮะเป็นขั้นเป็นตอนนะมันเป็นแบบนี้ทั้งหมดคือ
ไม่ใช่แค่อยู่ดีๆพระองค์ก็จะ
เป็น pattern
ครับ
นะครับทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เป็นยุคที่นบีมูฮัมมัดเป็นนบีคนสุดท้ายแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่มีนบีอีก
อืมไม่มีใครละ
เพราะฉะนั้นนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถูกส่งมาเพื่อมวลมนุษยชาติ การทำลายในสมัยก่อนนะครับเป็นการทำลายเฉพาะกลุ่มชนในยุคของนบีหนึ่งนบีใด
อืมคือไม่ใช่เป็นทั้งโลก
ไม่ใช่ทั้งโลก
จะอยู่แค่จุด
ครับชุมชนของนบีนูชุมชนของนบีลูตชุมชนของนบีซอและห์
อืม ครับ ครับ
ก็ถูกทำลายโดยเฉพาะชุมชนนั้นที่ฟื้น
ชุมชนที่นอกเหนือก็ยังอยู่กันอยู่ปกติ
นะครับ แต่นบีมุฮัมมัดเป็นนบีของ ประชาชาติทั้งหมดทั่วโลกทั้งหมด
ทั้งหมดทั่วโลกเลยนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการทำลายเนี่ยมันจะต้องทำลายทั้งโลก
อื
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มเห็นสัญญาณแล้ว
ม ครับ
นะครับสัญญาณเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะครับอัลลอฮ์ให้เห็นสัญญาณที่ เกิดขึ้นในประเทศไทยเรา
ครับ
นะครับเหตุการณ์สึนามิวัน 26 ธันวาคม
ครับ
2547 เห็นไหมนั่นเราเห็นละ
ครับ
นะครับมันยังโอเคแค่ภูมิภาคในฝั่งอันดามันประเทศอินเดียประเทศศรีลังกาประเทศไทยเรา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้มีเรื่องโควิดขึ้นมา
ครับ
โควิดเนี่ยเห็นไหมทั้งโลกเลย
ใช่
เห็นไหมทั้งโลกเลย
และเร็วมากอาจารย์คือ
แล้วเร็วมาก
ดูข่าวทาง Facebook กันนะครับ
ครับ
วันนี้ตรงนู้นมาวันโอ้โหไปแล้ว
ครับนะฮะ มันทำให้ผมนึกถึงตอนที่นบีมูซามาเตือนฟาโรห์แล้วฟาโรห์ไม่เชื่อ
นั่นนะ ครับ
อัลลอฮ์ก็ได้ให้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเป็นสัญญาณ
ครับ
ต่อเนื่องกันอย่างเช่นแม่น้ำไนล์เป็นสีแดง
อืม
นะครับมีตั๊กแตน
อืม
ระบาดมีกบ
อืม อืม
ระบาดนะครับมีโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ซึ่งเราไม่รู้นะไอ้ช่วงเหตุการณ์ที่อัลลอฮ์ให้เกิดภัยพิบัติแบบนี้มันห่างกันเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ว่า
และที่อาจารย์บอกคือเป็นเฉพาะกลุ่มชนแต่ตอนนี้คือประชาชาติ
ครับ
ทั้งหมดทั้งโลกเพราะงั้นเนี่ย
ใช่
ไวรัส ใช่ไหมครับ
ครับ
ล่าสุดโควิดก็คือทั้งโลกเลยเหมือนกัน
ครับ มันไปทั้งโลกเลย
อัลฮัมดุลิลละห์คือมันตอบโจทย์เลยนะครับ
นะครับ แล้วใครจะไม่นึกถึงนะครับว่า
อืม
ไวรัสตัวเล็กๆ
ไม่ใช่เฉพาะอเมริกานะไม่ใช่เฉพาะจีนนะ
ครับขนาดชาติมหาอำนาจเนี่ย
อืม ใช่
ผลิตอาวุธนิวเคลียร์
อืมอัลฮัมดุลิลละห์
อาวุธนิวเคลียร์ที่มีอยู่สะสมกันไว้เนี่ยนะครับโดยชาติมหาอำนาจเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
มันสามารถที่จะทำลายโลกใบนี้ได้ถึง3ครั้ง4 ครั้งมากกว่า3ครั้งเอางี้ดีกว่าอาวุธปรมาณู
อืม อืม ครับ
นะครับ แต่ว่ามีแสนยานุภาพเกรียงไกรขนาดไหนพอเจอโรคโควิดขึ้นมาตัวไวรัสคุณจะเอาขีปนาวุธอะไรไปยิง
ครับ ครับ
ไวรัส
ครับ
นะครับก็
นึกถึงคำที่อาจารย์บอกว่ามนุษย์อ่อนแอ
นะครับอันนี้เป็นการ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงให้เห็นอานุภาพของพระองค์
อืมทำดีนะ
นะครับ ตัวเชื้อโรคตัวเล็กๆเนี่ย
ครับ
ไวรัสเนี่ยนะครับมันสามารถทำให้โลกทั้งใบเนี่ยมันหยุดนิ่ง
ครับ นิ่งนะ
ไม่ใช่ว่าโลกหยุดหมุนนะแต่ว่า
อืมมันก็ยังหมุนอยู่
มันยังหมุนอยู่แต่ความเคลื่อนไหว
ที่จะไปหากัน
ของ ไปใช่ธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยมัน
สลามกัน พี่น้องคงเห็นภาพเลยนะครับปัจจุบัน
ใช่ครับมันหยุดนิ่งหมด
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้มนุษย์ได้เห็นว่านี่เป็น
สัญญาณ
คำเตือนละ
ครับ
นะครับปัญหาก็คือว่า มนุษย์มองโลกมองเหตุการณ์อย่างไร
อ่าอันเนี้ยสำคัญ
ครับถ้าหากว่ามนุษย์ไม่มีความเชื่อในเรื่องของโลกหน้าเรื่องการสิ้นสุดของโลก
ครับ ครับ
นะครับก็แน่นอนมนุษย์ก็คิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ปกติธรรมดามันเป็นโรคระบาดซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเขาก็จะไม่คิดเพราะเมื่อเขาไม่คิดเนี่ยเขาก็ไม่ปรับปรุงตัว
ครับ ครับ อืมครับ
แต่ถ้าหากว่าเรามีความศรัทธาในวันสุดท้าย
ครับ
และการฟื้นคืนชีพหลังความตาย
ครับ
นะครับเราก็จะได้มีโอกาสฉุกคิด
ทำยังไง
นะครับว่าโลกนี้ในที่สุดก็มันก็ต้องสิ้นสลาย
ครับ
นะครับคนที่เขาไม่เชื่อในเรื่องของ วันสิ้นโลกและก็เรื่องของโลกหน้าเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกับแมงวีแมงวันน่ะ แมงวีแมงวันเนี่ยนะครับถ้าไปบอกมันนะว่า
อืม
เดี๋ยว อีกสักประมาณ2เดือน3เดือนเนี่ยโลกเนี้ยก็จะเปลี่ยนแปลงเป็น
ฤดู
สภาพที่ขาวโพลนไปด้วยหิมะตก
อืม
โลกจะเข้าสู่หน้าหนาว
อืม
แมงวันแมงวีเนี่ยมันเกิดในฤดูร้อน มันมีอายุสั้น
อืม อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครไปบอกมันว่าเอ้ยเดี๋ยวโลกจะขาวโพลนไปด้วยหิมะอากาศจะหนาวจัด
อืม
เย็นจัดนะครับมันก็คงจะไม่เชื่อเพราะมันไม่เคยเห็น
อืม อ่ามันไม่เคยประสบ
ไม่เคยเห็นต้องคนที่ สิ่งมีชีวิตที่อายุยาวกว่านั้นอย่างเช่นมนุษย์เราก็ได้เห็นการสับเปลี่ยนของฤดูกาล
ครับ อืม
มีฤดูร้อนมีฤดูหนาว
อืมฮึ
ครับมีฤดูใบไม้ผลิมีกลางวันกลางคืน
ครับ
ไอการสับเปลี่ยนแบบนี้นะครับ
ครับ
มันก็เป็นการบอกให้รู้ด้วยว่า โลกจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต
อืม
ก็
ต้องเตรียมตัว
การนอนของเรา
ครับ
อัลเลาะห์ก็สอนให้เราได้รู้ว่านะครับมันก็เหมือนกับความตาย
อืม
การนอนของเราทุกคืนทุกคืนเป็นการเตือนเราอยู่ตลอดเวลา
อ่าอันนี้ ใช่
นะครับเพราะว่าการนอนเนี่ยเราหลับชั่วคราว
ไม่รู้ว่าจะฟื้นไหม
เราไม่รู้ว่าจะฟื้นไหม
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้ความตายเนี่ยมันต่างจากการนอนก็คือว่าเราหลับไป
อืม
แล้วก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมา นี่คือความต่างเพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่คอยเตือนมนุษย์ว่าให้เตรียมตัวเอาไว้ถึงวันสุดท้าย
อืม อืม ครับ
นะครับจะวันสุดท้ายก่อนของเราหรือจะสุดท้ายของโลกเนี่ย
ครับ
เราต้องเตรียมตัว
อืม
นะครับแต่ถ้าหากว่าใครเจอ วันสุดท้ายของโลกเนี่ยมันน่ากลัว
อื ม
มันน่ากลัวคือวันสุดท้ายของชีวิตเราก่อนถึงวันนั้นเนี่ย
อืม
เรายังมี ลูกเมียญาติพี่น้อง
อืม อืม
คอยมาดูคอยมาเยี่ยม
อืมยังมีความอบอุ่น
นะครับ ยังเป็นกำลังใจแต่ถ้าหากว่าวันอวสานของโลกมันมาถึงเนี่ย
ครับ อืม
นะครับแล้วเราไม่รู้ด้วยถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ อืม
คัมภีร์กุรอานได้อธิบายเอาไว้
ครับ
นะครับว่ามันถึงขนาดที่เรียกว่า แม่ที่อุ้มลูกอยู่เนี่ยยังต้องทิ้งลูกไม่เอาเลย
ครับ อืมคือเอาตัวรอดแหละ
นะครับ หรือบางทีเธอแบกลูกอยู่ในครรภ์
อืม
มาถึงตั้งท้องอยู่นะตกใจแล้วคลอดออกมา
คลอดเลย อืม
สามีก็จะทิ้งภรรยา
อืม
นะครับทรัพย์สมบัติมีค่าเช่นอูฐสีแดงที่ชาวอาหรับครอบครองเอาไว้เนี่ยนะครับก็ไม่เอาละ
ครับ อันนี้คือในกุรอานได้บอก
ในวันได้บอกกล่าวไว้
เพราะว่ามันทำให้เห็นภาพเลยนะครับความวุ่นวายวันนั้น
ใช่ นี่คือสภาพของวันสิ้นโลกนี่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเขาไม่รู้ไง
ครับ ครับ อืม
นักวิทยาศาสตร์เองที่เราคุยกันไว้นะเริ่มต้นการสร้างเนี่ยเขาไม่รู้ว่าการสร้างเนี่ยมันเริ่มต้นอย่างไรเพียงแต่เขาสันนิษฐานว่ามันเกิดจากการบิ๊กแบงการระเบิดครั้งใหญ่นะครับก็เป็นการสันนิษฐานกันเมื่อไม่รู้ถึงเรื่องการสร้าง
ครับตั้งแต่แรก อา อา อืม
ก็ไม่รู้ถึงการสิ้นสุด
อืม
เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในวันสิ้นโลกเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรตอนนี้ที่ความจริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมโลกภูเขาไฟระเบิดฟ้าถล่มแผ่นดินทลาย
จะเป็นยังไง อืม อืม ครับ อืม
ไอ้ปรากฏการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นให้เราเห็นอยู่แล้วเพื่อเป็นสัญญาณเตือน
ครับ อืม
นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้แง่คิดจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราอย่างไร
ครับ อืมอันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยเวลาที่ติดตามข่าวคราวนะครับเราก็จะรู้สึกอุ๊ยตื่นเต้นตกใจสะเทือนอารมณ์
นะครับ ครับ ครับ
ว่ากันแต่ว่าสักพักหนึ่งเราก็จะลืม
ครับ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราควรจะต้องมีการทบทวนแล้วก็ต้องกลับคืนนะครับ
ครับ
ไปในหนทางที่เที่ยงแท้เที่ยงตรงที่อัลเลาะห์ทรงประทานไว้นะครับอาจารย์แล้วก็ก่อนที่จะโลกจะสิ้นเนี่ยคนดีๆไปไหนอาจารย์
ครับ
คืออย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยตอนเนี้ยเรามีชีวิตอยู่เนี่ยลูกหลานเราก็เป็นห่วงอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
ประมาณว่าเอ๊ะแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้มันจะมีเหตุการณ์อะไรไหมครับช่วง
มันเป็นสัญญาณหนึ่งเหมือนกันนะครับคือใกล้ๆวันสิ้นโลกเนี่ย เราจะเอาความรู้กลับไป
อืม
คือความรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิต
ครับ
นะครับเราจะเอากลับ คือความรู้เนี่ยนะครับมันมีสองอย่างคือความรู้ทางด้านโลก
อืม
กับความรู้ทางด้านธรรมทางด้านวิญญาณ
ครับ
ความรู้ทางด้านโลกเนี่ยมันไม่ได้หมดหรอกเพราะว่ามนุษย์เนี่ยค้นคว้าหาความรู้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับมีการศึกษาวิจัยมันก็ทำให้เกิดแขนงความรู้มากมายหลายสาขาขึ้นมาแต่ว่าไอ้ความรู้ทางด้าน
ครับ
วิญญาณเนี่ยมันจะหมดไปเพราะว่าเมื่อมนุษย์ไม่เอา
ครับ ครับ
เมื่อมนุษย์ไม่เอาพระองค์ก็เอากลับ
อืม
คือให้แล้วไม่เอา
ครับ
พระองค์ก็เอากลับ
ครับ
การเอาความรู้กลับของพระองค์ก็คือการทำให้ คนที่มีความรู้ทางด้านศาสนาเนี่ย นะครับได้ตายจาก
ไปก่อนอืม
นะครับอันนั้นความรู้ก็กลับไปพอมนุษย์เนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านศาสนามันก็หมายถึงว่าไม่มีแนวทางในการดำเนินชีวิตเมื่อมันหลงขึ้นมาในที่สุดก็ถูกทำลายนี่เป็นแบบแผนที่พระองค์ได้ทรงวางเอาไว้
อืม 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 ครับ
นั่นคือผลที่ว่าทำไมนะครับ
คนจะดีก็ค่อยๆไป
ครับเมื่อนบีไม่อยู่เนี่ยนะครับเราต้องทำหน้าที่เหมือนกับ แทนนบี
อืม
เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ย
อะไรสัก
มีภารกิจ ใน ขณะที่ท่านอยู่ในแผ่นดินอาหรับ
ครับ
ท่านประสบความสำเร็จ
ครับ
ในการนำอิสลามมา
อืม
ในแผ่นดินอาหรับ
ครับ
แต่ว่าความรู้ในเรื่องการใช้ชีวิตเพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยกลับไปหาพระองค์ในโลกหน้าด้วยความรอดพ้นเนี่ยนะครับมันถูกสานต่อโดยบรรดาสาวก
ครับ อืมซอฮาบะห์
นะครับซอฮาบะห์
ครับ
และสาวกก็นำอิสลามแผ่ออกไปทั่วโลกแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับสาวกเนี่ยก็
ครับ
ล้มหายตายจากกันไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วล่ะ
ครับ
ที่จะต้องเริ่มสานต่อภารกิจอันนี้มานะครับแม้ว่าเราจะมีความรู้เพียงน้อยนิดแต่ว่าหน้าที่ของเราคือต้องศึกษา
ครับ
ศึกษาแล้วบอกต่อ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้บอกเอาไว้นะครับว่าบัลลิกูอันนีวะลาอายะนะครับจงแพร่ จากเราไปแม้แต่เพียงอายะหนึ่งประโยคหนึ่ง
อัลฮัมดุลิลละห์ใช่ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำตาม
คือเป็นความเข้าใจแล้วก็นำเสนอนะครับ
ครับ ใช่ ใช่
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ได้ฟังมาเนี่ยพี่น้องที่เคย อาจจะคิดว่าเอ๊ะปัจจุบันเนี่ยมันเราก็ก่อนหน้าเนี้ยก่อนโควิดมานะครับทุกคนก็มีความเป็นอยู่มีความรักมีอะไรทุกอย่างแต่พอมาปุ๊บเนี่ยมันหายไปเลยนะครับแล้วก็มันหายไปในเวลาปีหนึ่งผ่านมานะ
อืม อ่าฮะ ครับ
ก็ยังมีไฟที่จะแบบเอ้ยปีถัดไปจะดีขึ้นนะครับพอมาสิ้นปีอันนี้คือเอาแค่ดุนยาตรงนี้ที่เห็นนะครับมันก็จะรู้สึก
อ่าฮะ
ฝ่อไปเลยก็มีนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยพี่น้องได้ฟังเรื่องราวของสัญญาณก่อนวันสิ้นโลกนะครับจากท่านอาจารย์บรรจงแล้วเนี่ยพี่น้องน่าจะรู้สึกที่จะต้องจะทบทวนชีวิตตัวเองนะคือเราอยู่เฉยๆนะครับแต่ว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อรอ
อืม อืม
นะครับแต่เราต้องรู้จักที่จะศึกษาด้วยนะครับและที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะได้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงนะครับแล้ว
อืม อืม
แนวทางที่เที่ยงตรงเนี่ยอาจารย์ก็คือ เราจะต้องศรัทธา นะครับแล้วก็เราก็จะต้อง
ครับ
ยุคสุดท้ายก็คือยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้ว
ครับ
คนที่ยุคก่อนหน้านั้นล่ะอาจารย์
ยุคก่อนหน้าไหนล่ะ
ก็คือพอวันสิ้นโลกเนี่ยมันคือต้องทบมาหมดเลยนะฮะก็คือตั้งแต่นบีอาดัม
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
ไล่มานะครับ
ใช่ครับก็ คนที่อยู่ในยุคของนบีคนไหนถ้าเขาศรัทธาในอัลลอฮ์แล้วศรัทธาในนบีคนนั้นเขาก็เป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธา
อัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
อาจารย์พูดคำว่าเป็นมุสลิมเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่เฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นยุคพวกเราที่เป็นมุสลิมที่นับถืออิสลาม
ครับ อ่าฮะ ไม่ใช่ครับก่อนหน้าโน้นนะครับคนที่ปฏิบัติตามแนวทางนบีอิบรอฮีมลูกหลานนบีอิบรอฮีมนั่นก็คือมุสลิม
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่านบีอิบรอฮีมก็ศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว
อัลฮัมดุลิลละห์
และหลังจากนบีอิบรอฮีมก็มีบรรดานบีทั้งหลายเกิดขึ้นในชุมชนต่างๆ
ครับ ครับ
คนใดในชุมชนใดที่ศรัทธาในนบีในยุคของตัวเอง
ครับ ครับ
แล้วก็ศรัทธาในอัลลอฮ์ปฏิบัติตามพระองค์ตามที่นบีในยุคนั้นนำมาคนนั้นก็ได้ชื่อว่ามุสลิม
อัลฮัมดุลิลละห์เพราะงั้นพี่น้องที่อาจจะแบบว่ามีเครือญาติที่ผ่านๆไปแล้วนะครับพี่ไหมแล้วก็ยังกังวลว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงนะครับมาฟังตรงนี้พี่น้องก็จะถ้าอยู่ในแนวทางของหลักศาสนานะครับที่ผ่านมาที่ศาสนทูตที่นำ
ครับ ครับ
พระเจ้าองค์เดียวมาเผยแผ่นะครับก็จะอยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงเหมือนกันนะครับครับฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับ
อ่าฮะ ครับ
รอบนี้นะครับก็เป็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่นะอาจารย์เพราะว่าการเกิดก็สร้างยิ่งใหญ่แล้วแต่การสิ้นสุดก็คือไม่ธรรมดาเพราะว่ามันจะต้องต่อไปนะครับต่อไปยังอีกโลกหนึ่งนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ขอบคุณอาจารย์บรรจงบินกาซันนะครับประธานโครงการอบรมผู้สนใจอิสลามมูลนิธิสันติชนนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ขอบคุณของมูลนิธิสันติชนแล้วก็ทีมงานนะครับที่ ได้ให้ความรู้แล้วก็ดูแลกันอย่างดีผมชอบมากเลยนะครับเรื่องของยามะอะที่สันติชนด้วยที่ดูแลกันมานะครับก็ขออาจารย์ฝากนิดนึงนะครับที่จะให้กับพี่น้องที่สนใจที่กำลังเอ๊ะเราจะทำตัวอย่างไงอะไรเงี้ยที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีก็เชิญที่สันติชนหรือว่าที่อื่นก็ได้นะครับแต่ว่าอาจารย์บรรจงเนี่ยจะเป็นประธานโครงการอบรมผู้สนใจอิสลามที่สันติชนอยู่นะครับแนะนำนิดนึงครับอาจารย์
ครับ ครับ ก็ เรียนรู้อิสลามครับทางนำชีวิตรู้สิ่งถูกผิดชีวิตปลอดภัยครับ
อัลฮัมดุลิลละครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในช่วงหน้านะครับกำลังใจดีๆจาก อาจารย์บรรจงบินกาซันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามเราะห์มะตุลลอฮ์